ต่อไปครับท่านบัญชาเดชเจริญศิริกุลครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมบัญชาเดชเจริญศิริกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคกล้าธรรมคนนครสวรรค์ครับท่านประธานครับวันนี้ผมมีเรื่องนำเรียนหารือท่านประธานในเรื่องของสินค้าเกษตรก็คือเรื่องข้าวนะครับ วันนี้ฤดูนี้เพิ่งจะต้นฤดูเองครับท่านประธานครับข้าวเริ่มมีปัญหาแล้วครับราคาตกต่ำเหลือ ตัน 7,000 กว่าบาท 8,000 ต้นๆเองครับ เพราะว่า มันมีปัญหาในระบบของข้าวนะครับเช่นพันธุ์ข้าวที่นำเข้ามาในทำในประเทศไทยเราตอนนี้นะครับส่วนใหญ่ที่จะออกใน นาปังในช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ยข้าวที่พันธุ์นำข้าวที่มาปลูกในประเทศไทยตอนนี้กลายเป็นข้าวของเวียดนามเสียส่วนใหญ่เช่นพันธุ์หอมพวง พวงทองข้าวจัสมินอะไรพวกนี้เป็นข้าวพื้นอ่อนซึ่งเข้ามาทำลายข้าว ราคาข้าวในประเทศไทยเช่นข้าวหอมมะลิหรือข้าวหอมปทุมที่เพิ่งผลผลิตออกภายในนาปีนี้เองนี่เพิ่งจะเริ่มต้นฤดูเองครับท่านประธานพอถึงเดือนมีนาเมษานี้แล้วเนี่ยพอข้าวพวกนี้ออกมานี่คือปัญหาของราคาสินค้าข้าวที่จะตกต่ำนะครับเพราะว่าข้าวประเภทนี้เป็นข้าวนิ่มข้าวเม็ดเล็กสั้นนะครับ และสิ่งที่ตามมาในผลของข้าวที่เป็นปลาย product ก็คือปลายข้าวของชนิดนี้ก็ไปปนกับข้าวพื้นแข็งที่ข้าวพื้นแข็งที่เขาเอาไปทำเส้นหมี่เส้นบะหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นขนมจีนอะไรก็แล้วแต่ มันก็เลยเละไปหมดนะอันนี้ก็ลำบากนะครับเพราะว่าปกติข้าวที่ทำโจ๊กก็คือปลายข้าวหอมมะลิชนิดเดียวพอมีข้าวชนิดข้าวพวกนี้เข้ามาเยอะเนี่ย ก็เลยเป็นปัญหากับราคาข้าวในประเทศไทยมาตลอดนะครับก็ต้องฝากกราบเรียนท่านประธานไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะครับช่วยดูที่กรมปศุสัตว์หรือกรมการส่งเสริมนะครับว่าข้าวชนิดนี้เข้ามาได้อย่างไรแล้ว มาจดทะเบียนกันได้อย่างไรในการรับไร่ละพันเนี่ยอันนี้มีปัญหาในเรื่องนี้สูงมากเลยนะครับ เพราะว่าข้าวหลายๆพันก็จริงๆแล้วก็การส่งเสริมต่างๆของกรมวิชาการของกรมข้าวก็มีพันธุ์ที่ดีๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับก็เรื่องนี้จะเป็นปัญหาต่อไปในเดือน2เดือนข้างหน้าจะมากมายเลยครับ ในส่วนของพรรคกล้าธรรมเนี่ยเราจริงๆแล้วเราก็มีโครงการชะลอการขายไว้ให้อยู่แล้วในส่วนของราคาการตกต่ำของสินค้าเกษตรเช่นข้าวข้าวโพดแล้วก็มันแล้วก็ยางพาราในโครงการชะลอการขายนี่ก็สามารถให้รัฐบาลเนี่ยเอาไปใช้ได้ในเมื่อในรัฐบาลนี้ยังไม่มีโครงการอะไรที่จะมารองรับราคาสินค้าเกษตรที่มันตกต่ำนะครับก็ยินดีพรรคกล้าธรรมยินดีให้เอานโยบายนี้ไปใช้จะได้บอกประชาชนได้จริงๆทันทีว่าประเทศประชาชนต้องอยู่ดีกินดีและมีเงินใช้จริงๆครับขอบคุณครับท่านประธานครับ